เมื่อผมเล่นสไนเปอร์ อี พี ที่ห้า จะเป็นยังไงไปดูกันเลย มาว่าตายแล้วตานี้ชุดแดงเฉียบคมดั่งอเวจีนรก กำลังมาเกิดมามา เฮ้ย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 กูจะตายกูจะตายกูจะตาย เฮ้ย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  วางไปก่อนวางไปก่อนปั๊มยาก่อนนะคนดู ปั๊มยาไปก่อนเว้ยปั๊มยาไปก่อนเว้ย มามามาเดี๋ยวมันต้องโดนเดี๋ยวมันต้องโดน โดนหนึ่งเม็ดนี่โดนนะหนึ่งเม็ด นี่มา มาโดนหนึ่งเม็ดนะคนดูมา
First blood.
เฮ้ยเอ้าเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชุบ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 ทันไหมชุบทันไหมชุบทันไหมชุบทันไหม
Double kill.
สว ยอันนี้คือมันเป็นแผนการของผมนะคนดู คือผมให้ คือผมให้เพื่อนอะยิงให้ให้มันเปิดเผยตัวนะว่ามันอยู่ไหนตัวสุดท้ายมันอยู่ไหนมาเฮ้ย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  ใจเย็นนะใจเย็นนะเราต้องใจเย็นนะ มุมหลืบนี้เล่นได้ โดนหนึ่ง โดนหนึ่ง โดนหนึ่งอ่าโดนแล้วนะคนดู โดนนะคนดูตะกี้โดนนะโดนเจ็บสามตัวเลยนะคนดู เจ็บสามตัวเลยเอาเฮ้ยเพื่อนทำอะไรเนี่ยเอา
Double kill.
โอ้โหไม่ไหวเลยนะคนดูเจ็บสามตัวนะเมื่อกี้เจ็บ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 จัดเลยเจ็บจัดเลย มันโดนอเวจีปอยเป็ดนรก นรกกำลังมาเกิดมันโดนสไนนรกกำลังมาเกิดนะเมื่อกี้คนดูมา โอ้ยแล้วสไนคู่พอดีนะโอ้โหสุดยอดมา airdrop มาสไนคู่สุดยอดเลยมามาเฮ้ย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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะคนดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นนะ อ๋อมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน โดนหนึ่งโดนโดนหนึ่งโดนหนึ่งเจ็บจัดเจ็บจัดเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้วโดนหนึ่งนะเมื่อกี้โดนหนึ่งนะมีหวั่นนะ
First blood.
เอานะเอ้ยเอ้ยเอ้ยข้างหลังข้างหลัง เอ้ยอยู่ไหนอะ มาดิ อยู่นู่นนะอยู่นู่นนะกดดันมาก่อนนะกดดันมาก่อน
Okay.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ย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  เอาตะกี้โดนนะตะกี้โดนนะ
Double kill.
มันเจ็บเจ็บจัดเลยเจ็บจัดเลยเมื่อกี้ เอ้ยเจ็บจริงเมื่อกี้เจ็บจริง อ่ะ มาดิ โดนหนึ่ง มา โดนหนึ่ง โดนหนึ่งมา มาเด้แน่จริงก็เข้ามาแค่นั้นแหละ แน่จริงก็เข้ามา เฮ้ยตะกี้หัวจะแตก
First blood.
โดนหนึ่ง โดนหนึ่ง โดนหนึ่งมา แอมโดนหนึ่งแล้วนะคนดูมาตอนนี้เราต้องชนะนะ บอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ตรงนู้น โดนหนึ่ง โดนหนึ่งเอาโดนหลาดอ่ะเฮ้ย โดนหนึ่งนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างในเว้ย เอามาหน่อยเว้ยเอามาหน่อยเว้ยเอามาหน่อยเว้ย โดนหนึ่ง เฮ้ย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 อยู่ไหนวะ ไหนวะอยู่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 ไหนวะแหมอายุอ่ะรู้จักเปล่าแฮม ก็แบกอะนะมาดิโอ้โหมันกดอีโมจิเบื่อนะบอกเลยมันโดนนรกอเวจีปอยเปตผมนะคนดูดูนะโหไม่ไหวนะไม่ไหวนะโห ไอ้นี่อยากหาเรื่อง มาดิ โผล่มาโผล่มาแค่นั้นแหละโผล่มา โผล่มาก็โดนนะโดนไปหนึ่งเม็ดนะคนดูเอ้ยเฮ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 ้ยเอายิงยิงทะลุโคโน่ ยิงทะลุโคโน่เอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย มันโปเอ้ายิงทะลุโคโน่นะเมื่อกี้เอ้า เอาเฮ้ยงงเลยเอ้า ไม่เป็นไรนะผม อันนี้ผมตายให้เพื่อนก่อนเพราะยังไงเพื่อนเราก็ยิงได้อยู่แล้ว มันเป็นแผนของผมเองนะที่ผมรอให้เพื่อนยิง นี่เอ้าเอ้าเอ้าแล้วไอ้นี่ไปโดนระเบิดตัวเองเอ้าเฮ้ย โอ้โหดีนะไม่ตายโอ้โห เอาเอาเอายังไงนี่ไอ้นี่ยังไงนี่ มานะเป็นแผนให้ผม เป็นแผนเอาเอายิงยิงยิง ตายหนึ่งนะโอ้โหชนะ
Double kill.
หวานเจี๊ยบ เป็นไงเป็นแผนผมเองคนดู